ฝึกตนได้อะไรมากมาย วันเวลาแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพ่อแม่ของฉัน สุขที่สุดในใจไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โลกนี้มีสิ่งที่สำคัญ หลักคำสอนศาสนาคือหัวใจ จะดูแลรักษา อยู่เป็นกำลังใจวัดนั้นไม่ควรร้างให้พ่อได้รู้ ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์และสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้ ในจิตใจลูกผู้ชายอย่างฉัน และจะขอทำดีตราบนานเท่านานบวชให้พ่อและให้แม่ชื่นใจ ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์ให้พ่อได้รู้ ให้แม่ได้รู้ ว่าส่วนลึกข้างในใจฉัน ยังคงรักท่านไป ตราบนานเท่านานและจะรักไม่มีวันเปลี่ยนแปลง อยู่เป็นเนื้อนาบุญกัน ตลอดไป